สวัสดีครับ Etsy Open World Series นะครับ EP ที่ 3 ครับ EP นี้จะเกี่ยวกับการ Research นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจนะครับ การ Research ตลาดนะครับ เราต้องหาความต้องการของตลาดก่อนที่เราจะทำสินค้านะครับ เราจะไม่ทำสินค้ามั่วๆนะครับ เราต้องดู demand เป็นหลักนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลาที่เรา invest ลงไปในการทำผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ย ก็อาจจะสูญเปล่าได้ ถ้าเราไม่เข้าใจความต้องการของตลาดณขณะนั้นนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยกำลังจับจ่ายใช้สอยและเขากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนอยู่กันแน่นะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปขั้นตอน research นะครับ ผมจะมีคำสองคำที่อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือ niche แล้วก็คำว่า idea นะครับ ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยผมเอามาจาก Michael Etzany นะครับ เป็นเจ้าของ Merch Momentum เขาอธิบายความหมายของสองคำนี้ไว้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ คำว่า niche นะครับก็คือสินค้าเฉพาะกลุ่มครับ เราจะไม่ทำสินค้าที่สำหรับทุกคนบนโลกนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตอบสนองความต้องการของทุกคนบนโลกนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะทำสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ลูกค้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ย เป็นไปได้ทำได้ พอมันเฉพาะกลุ่มแล้วนะครับ มันจะทำให้ search result เนี่ยมันน้อยลงนะฮะ พอ search result มันน้อยลงเนี่ย โอกาสที่สินค้าเราที่จะไป rank บนหน้าแรกๆของ search result เนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำการตลาดบน Etsy การเอาของไปขายบน Etsy เนี่ยครับ ผมเน้นเลยว่าจะต้องเป็นสินค้าที่ niche คือเฉพาะกลุ่มนะครับ ไอเดียเนี่ยก็คือรูปแบบที่แตกต่างออกไปของสินค้านะครับ อย่างถ้าสมมติว่าเรามีของสิ่งหนึ่งเนี่ยเฉพาะกลุ่มแหละ เฉพาะกลุ่มกลุ่มนี้ แต่เราอาจจะมีรูปแบบการดีไซน์ที่แตกต่างออกไปได้ครับ บางทีรูปแบบนี้อาจจะไม่โดน แต่อีกรูปแบบนึงอาจจะโดนก็ได้ อันนี้เราต้อง ลอง experiment ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมเปิดร้าน Etsy นะครับ ผมขาย niche Starbucks Cup เนี่ยครับ อันเนี้ย Starbucks Cup เนี่ยก็คือ niche หลักของผม ก็คือผมต้องการจะเสิร์ฟคนที่ ชื่นชอบในแก้ว Starbucks แหละ แต่ผมอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปครับ มีไอเดียที่แตกต่างออกไป รูปกระต่ายบ้าง รูปดอกไม้บ้าง รูปต้น succulent บ้าง ซึ่งแต่ละไอเดียเนี่ยแน่นอนว่ามันทำเงินแตกต่างกันออกไปครับ แต่เราต้องเสิร์ฟรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสในการจับจ่ายใช้สอย มีรูปแบบให้เขาเลือกมากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง niche และไอเดียนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง research ก่อนนะครับ เพื่อหาไอเดียที่มันกำลัง ขายดีอยู่ใน niche นั้น ผมจะยกตัวอย่างเป็น digital product แล้วกัน เพราะว่าเป็นตลาดที่ผมทำอยู่นะครับ ก็พวก digital product เนี่ยก็จะมีพวกแบบ T-shirt SVG PNG Clip Art พวก Canva Template อะไรพวกนี้ครับ เป็น digital product ทั้งหมดนะครับ หลักการ การ research นะครับ วิธีแรกนะ คือวิธีการ research อะมี เยอะแยะมากมายเลยครับ ใครจะใช้ tools ตัวไหนก็ได้ นี่ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการ research แบบ manual ก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ อันแรกเลยคือดูสินค้า best seller ครับ ก็คือดูว่าอันไหนเนี่ยมันขายดี ก็แสดงว่าอันนี้กำลังฮิตอยู่ มี demand แล้วคนซื้อเยอะมาก ก็ถ้าเราทำสินค้าที่มีรูปแบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อสูง เพราะว่าไอ้รูปแบบเนี้ยมันกำลังมี demand อยู่ ถูกไหมครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มจาก customer search term เป็นหลักนะครับ เริ่มจาก long tail keyword ใน niche นั้นนะครับ แล้วก็ ดูที่ star seller จากนั้นดู best seller ทีเนี้ยเราจะพอเห็นไอเดียคร่าวๆแล้วว่าใน niche เนี้ยรูปแบบเนี้ยไอเดียเนี้ยมันกำลังขายดีอยู่นะ แล้วเราค่อยทำสินค้าของเรามาวางขายนะครับ ไอเดียเนี้ยผมได้มาจาก นิโคลัส เพเทคากิสนะครับ คนเนี้ยเก่งมากเลยนะ คือถ้าใครอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Etsy เรื่องเชิงลึกอะเกี่ยวกับ ระบบ Etsy เนี่ยผมแนะนำให้ไปตามเขานะครับYouTube ชื่อว่า Etsy Consultant นะครับเนี่ยผมได้อะไรจากเขาเยอะมากเลยครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะวิธีการ research เพื่อหา best seller นะครับ สมมุติว่าผมจะทำ weekly schedule แล้วกันนะผมก็เลือกนี้ weekly เนี่ยมันมี weekly planner อะไรพวกเนี้ยคือเราเลือกได้นะครับ อันเนี้ยที่อยู่ใน box ของ Etsy เนี่ย มันคือ keyword ที่ลูกค้าพิมพ์นะครับเขาจะมาขึ้นข้างบนเพื่อเป็นแบบแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองเลือกดูว่าเพราะว่าพวกเนี้ย keyword พวกเนี้ยค่อนข้าง popular แล้วก็มี search volume จริงๆนะครับเป็น search term ที่มีลูกค้า search จริงๆ มันจะมาขึ้นตรงเนี้ยให้เรากดขึ้นลงเพื่อเลือกได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะเอาเป็น weekly digital planner แล้วกันนะ ก็ search แบบโล่งๆก่อนเลยครับเนี่ยเห็นไหม result มันจะเยอะมากครับ 150,000เนี่ยเห็นไหม with ad ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่ารูปแบบเนี่ย150,000เนี่ยครับรูปแบบมันไหนมันขายดีบ้างใช่ไหมอันเนี้ยเราจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ขายดีเห็นไหมอันนี้ขายดีโอเคแต่เนี้ยเราอยากจะดูแต่รูปแบบที่มันขายดีนะตอนนี้นะครับ วิธีทำนะ ไปที่ตรงนี้นะครับ all filter นะครับ ก็เลือกเป็นเฉพาะดิจิตอลก็ได้ เพราะเราจะทำแต่ดิจิตอลถูกไหมแล้วก็ Star Seller นะครับ Star Seller เนี่ยเป็นร้านที่เขาเรียกว่า perform ได้ดี Etsy ก็จะบอกว่าเออร้านเนี้ยได้ Star Seller นะ คือเป็นร้านที่ส่งดี ส่งไว มีประวัติการทำ transaction ที่ดี ตอบลูกค้าดี ตอบแชทไวอะไรประมาณนี้ครับ ก็ Etsy จะมอบ Star Seller เหมือนกับเป็นยศไว้ให้ลูกค้าดูว่าเอ้ยร้านเนี้ยโอเค สามารถที่จะ ซื้อได้อย่างมั่นใจอะไรเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยเราได้มาจาก Star Seller ถูกไหมทีนี้เราไม่ต้องการ เราจะดู เฉพาะอันที่เป็น best seller แต่จริงๆนี่ก็ best seller ก็ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย แต่ยังมีอันที่แบบไม่ใช่อยู่ โอเค ผม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์ให้กดเลือกเป็น best seller ได้ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่เราขึ้นไปตรงนี้ได้ครับ เนี่ยไปดูข้างบนนะ มาตรงเนี้ยมีคำว่า star seller อยู่เห็นปะ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ วิธีนี้ทำได้กับทุก niche เลยนะครับ ลบตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็น best ทีนี้เห็นไหมครับ result มันจะเหลือเท่านี้แล้ว600 กว่า แสดงว่า niche เนี่ยมีสินค้าที่เป็น best seller อยู่ 600 กว่าเลยนะ เยอะมากเลยนะ แสดงว่า demand ของใน niche เนี่ย ค่อนข้างสูงเลยครับทำให้มี best seller ณตอนนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ ทีนี้เราก็มาดูได้ครับเนี่ยเห็นไหม ว่ามันมี อะไรบ้างที่เป็น best seller ตอนนี้ แล้วก็พอจะรู้แล้วครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ย that girl planner เนี่ย คำนี้ ขายดีนะครับอ๋อไม่อันนี้ไม่ได้ขายดี อันนี้ popular แต่ก็ใช้ได้ครับ popular หมายความว่ามันกำลังเป็นที่สนใจนะตอนนี้ เราก็สามารถทำ banner ที่มีคำว่าเนี่ย that girl banner อยู่ได้นะครับ เนี่ยแต่ถ้าเราดูให้ดีนะครับ เราจะรู้สึกว่าเนี่ยมันจะมีแบบ Notion template มีเป็น black girl มีอะไร เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ that girl ยิง ad มานะครับ เราจะไม่รู้ว่าคนที่ใช้เทอมเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีใครบ้างนะ วิธีเช็คอะครับ อีกวิธีหนึ่งนะ คือ search ฟันหนู อย่างเงี้ย คือเราจะรู้เลยว่ามีใครที่ใช้เทอมนี้จริง ๆ บ้างนะครับ แต่ปกติลูกค้าไม่ search แบบนี้นะ มีแต่เราที่แบบจะเช็คเฉยๆถ้าผมอยากจะเช็คว่ามีใครที่เล่นเทอมนี้จริงๆบ้างเนี่ย ก็จะมีประมาณ 26 คนที่เล่นเทอมนี้นะ เล่นเล่น search term ตัวเนี้ยแล้วเขาได้ best seller เนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบ that girl ตรงๆเลยเห็นไหมทุกอันก็จะแบบ that girl that girl that girl อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยจริง ๆ ก็ดูไว้เป็นคร่าวๆได้ครับ เพราะว่าลูกค้าจริงๆเขาไม่ search ฟันหนูนะ ก็มีแต่ว่าบางครั้งที่ผมอยากจะเช็คจริงๆอะว่าเอ้ยไม่มีใครเล่นเทอมนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ อีกวิธีหนึ่งคือทำ sub niche ของ niche นั้นลงไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้ search result เนี่ยมันแคบลงแคบลง เราจะได้มีโอกาสที่จะไปแสดงบน search result ที่เป็นแบบ sub niche มากขึ้นนะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ยากครับ ก็ เริ่มจาก search term ที่เป็น long tail keyword ของ niche นั้นก่อน แล้วก็ sub niche ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูไอเดียที่ ขายได้ตอนนั้นนะครับ แล้วค่อยทำสินค้าออกมานะครับ คือถ้าสมมติผมเริ่มจากเชิ้ตเนี่ยครับ คุณจะพบว่าสินค้าเนี่ยมันมี result เยอะมากเลยครับ8ล้าน7ถ้าเราจะทำเชิ้ตแล้วเรามีkeyword แค่เชิ้ตอย่างเดียวเนี่ย มันไม่มีทาง rank อยู่ในหน้าแรกอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ เพราะสินค้ามันมีตั้ง8ล้าน8ล้าน7แสนชิ้นน่ะคุณจะไปอยู่ท้ายๆ แล้วไม่มีลูกค้าหาคุณเจออยู่แล้วนะครับ ปกติเวลาลูกค้า search เขาก็ไม่ search คำนี้เดียวๆเลยเขาจะ search สองคำอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมเลือกเป็น nurse shirt อะไรเงี้ย โอเค result ลดลงมานะ เดี๋ยวประมาณแสน เป็นเสื้อสำหรับนางพยาบาล แต่ก็เยอะอยู่ดีทำ nurse shirt ไปธรรมดาเนี่ยไม่มีทางขายได้ครับ ต้องแบบเจาะลึกลงไปครับ บวกไปเป็น nurse shirt ที่เป็น Thanksgiving ไหม result ลดลงมาเหลือประมาณ1,800ก็อาจจะพอไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเฉพาะเจาะจงลงไปครับ NICU Nurse Thanksgiving Shirt อันเนี้ย เห็นไหม sub niche ลงมาแล้วเนี่ย result มันจะเหลือน้อยครับ มันจะเหลือประมาณ456เนี่ย อันนี้ก็จะพอไหวแล้ว ถ้าเทียบจากแสนหรือว่า8ล้าน7นะ อันนี้พอไหวนะ เออทีเนี้ยประเด็นคือ NICU Nurse คืออะไรครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการนางพยาบาล ไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์ ไม่รู้อยู่แล้วครับ แน่นอนถ้าคนที่เป็นพยาบาลอะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรถูกปะ เรารู้แหละว่า NICU เนี่ย มันเป็น sub niche ของ nurse ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยแล้วมันมีอะไรอีกบ้างครับ เราจะเลือกทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงครับ สิ่งที่ผมทำคือเราต้องถามให้ถูกคนครับ ถาม ChatGPT ครับ ตอนนี้คือผมใช้ ChatGPT นะในการ research เป็นหลักนะ ผมไม่ได้ใช้ให้มันช่วยทำอะไรเลยนะ ให้มัน research อย่างเดียวเวลาผมไม่รู้อะไรเนี่ย ผมถาม ChatGPT นะครับ ลองใช้ prompt นี้ดูครับ NICU is a sub niche in nurse niche and what else เป็นคำถามง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอเค ผมถามง่ายๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะทำเสื้อ nurse สำหรับ NICU nurse แล้วผมอยากจะทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยเขาจะ list มาที่เหลือว่ามีอะไรอีกบ้างที่เกี่ยวกับ nurse นะผมสนใจอันนี้แล้วกัน สมมุติว่าผมอยากรู้ว่า nurse practitioners เนี่ยมันมีหรือเปล่านะ มี search volume หรือเปล่า ผมก็จะ copy ไปแล้วก็ไปดูในนี้ เห็นไหม มีจริงๆด้วยนะครับ nurse practitioner shirt เห็นไหมครับ result โดยเริ่มเนี่ยประมาณ 5,000 เอง ก็โอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวว่า sub niche ลงไปได้เยอะประมาณหนึ่ง ทีนี้ผมลองดูอย่างนี้ ถ้าเป็น teacher ล่ะ teacher เนี่ยเป็น sub niche ที่อยู่ใน niche school ถูกไหม niche ใหญ่ แล้วมีอะไรอีกบ้าง ถ้าผมจะทำเสื้อสำหรับเสื้อครูอะแล้วมีอาชีพอื่นอีกไหมที่อยู่ใน niche school นะครับ ผมลองดู Principal administrator school counselor physical education teacher เหรอ ผมลองนี้แล้วกันนะปุ๊บ วิธีเดิมครับ ป้ายดู มีเห็นไหม เราก็ลองมากดดูครับ เห็นไหม คู่แข่งประมาณ 1,200นะครับ คือถ้าเริ่มแบบ teacher shirt เลยเนี่ย ตรงๆอะไรเงี้ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหว 390,000เอ้ย 350,000หนาไป ถ้าเรา sub niche ลงมาเป็น physical education teacher shirt เนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า PE นะ PE teacher นะก็จะดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นเราพอที่จะสอดแทรกเข้าไปได้ครับ เนี่ยเห็นไหม best seller ด้วย PE teacher coach Wilson ว่าอันเนี้ยชัดเจนเลยครับ มี demand นะ มี demand มีการซื้อขาย เห็นไหมมันขึ้น best seller นะครับ อันนี้ก็ result เนี่ยไม่ได้ ก็คือก็จริงๆพอ1,200นะผมว่ามันก็เยอะนะ แต่ว่าผมคิดว่าพอสอดแทรกได้ เพราะว่าถ้าเราทำได้ดีกว่านี้ก็น่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะสู้ได้นะประเด็นคือเราจะต้อง rank เนี่ยครับในหน้าแรกของ search term นั้น คือถ้าสมมติว่าเราจะเข้า search term เนี้ย และสุดท้ายแล้วเราเป็น rank อยู่หน้าท้ายๆเนี่ยลูกค้าหาไม่เจอครับ เราต้องพยายาม sub niche หามาให้เจอ search result ที่ต่ำๆ เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่หน้าแรกของ search term นั้นด้วยนะครับ และทีนี้ไอ้ search term นั้นมันต้องมี demand ด้วยนะ เนี่ยเป็น 2 ปัจจัยที่เราต้องคำนึงครับ เป็น basic ของการทำ research บน Etsy นะครับ ทีนี้ทุกคนก็จะพูดกันว่าให้เราหาอันที่เป็น high demand low competition นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วด้วยจากที่ผมฟังมาแล้วก็ประสบการณ์ตัวเองนะ คือมันไม่มีจริงครับ high demand low competition นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแต่ high demand กับ decent competition คือมีการแข่งขันที่เหมาะสมนะครับ คือตลาดมันจะ healthy คือเราต้องต่อสู้อยู่แล้วครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราจะเข้า niche หนึ่งเนี้ยเราต้องดูว่าเราสู้ได้ไหม ถ้าเราคิดว่าเราสู้ได้เข้าครับ สู้ได้มี demand ประมาณหนึ่งมี demand แบบ มี demand การซื้อขายอยู่ แล้วก็มีการแข่งขันอยู่ประมาณหนึ่ง อันเนี้ย เป็นสภาวะการแข่งขันของธุรกิจที่ healthy แล้วเราต้องคิดว่าเราสู้เขาได้เราทำออกงานออกแบบได้ดีกว่าเขา หรือเราจะ present ได้ดีกว่าเขาอะไรนะครับ โอเคเราเข้านะครับ แต่ถ้า low competition เลยเนี่ย หายากมากนะผมยังไม่ค่อยเจอเลยนะ เพราะว่ามันจะ low อยู่แป๊บเดียวอะสักพักหนึ่งเดี๋ยวคนก็จะแห่เข้ามาเองนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ เราต้องหาอันที่มีการแข่งขันประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเราเข้าไปสู้กับเขานะครับ อันนี้จะเป็นการ research นะครับ ต่อไป EP 4เนี่ยผมจะพูดถึงกับการจัดแต่งร้านนะครับ จัดแต่งร้านแบบไหนที่ Etsy ชอบและลูกค้า Etsy ชอบนะครับ แล้วเจอกันนะครับ